ปัญหาของน้องๆอีกหลายๆคนนะคะที่อยากข้ามของได้อยากลงสเต็ปได้ด้วยท่านี้นะคะมันก็คือท่า kickflip ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Story May และนี่คือรายการเมย์อยากทำ อี พี ที่สิบ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่พิเศษมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็น อี พี ที่น้องๆหลายคนนะคะเรียกร้องมามากๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นปัญหาของน้องๆอีกหลายๆคนนะคะที่อยากข้ามของได้อยากลงสเต็ปได้ด้วยท่านี้นะคะซึ่งท่านี้นะคะใครๆก็รู้นะคะว่ามันค่อนข้างที่จะยากมันก็คือท่า kickflip ค่ะ วันนี้นะคะพี่เมย์นะคะจะมาสอนท่า kickflip นะคะซึ่งพี่เมย์นะคะเคยสอนท่า kickflip ไปในช่องถาจอห์นสันเรียบร้อยแล้วนะคะไม่รู้ว่า อี พี เท่าไหร่เดี๋ยวพี่เมย์ขึ้นให้ดูนะคะนี่ อี พี นี้เลยนะคะ อี พี ที่พี่เมย์ไปสอนท่า kickflip ในช่องพี่ถาเนี่ยเป็นการ kickflip แบบพื้นฐานนะคะอาจจะใช้ข้ามของยากลงสเต็ปยากมันลงยากเพราะว่าวางเท้าหมิ่นใช่ไหมวางเท้าหน้าหมิ่นแต่มันจะช่วยให้เรา flip เป็นแล้วก็รู้จังหวะ flip นะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะถ้าเกิดเราได้ทำอันนั้นไปแล้วเรามาปรับมาเป็นแบบว่าข้ามของได้ก็ไม่ยากนะคะแล้วก็ทำได้ไวแล้วก็ทำได้เร็วกว่าแต่วันนี้นะคะพี่จะมาสอนให้วางให้วางแบบนี้ค่ะแต่ขอแนะนำก่อนนะสำหรับน้องที่ยังไม่เคยฝึก kickflip มาก่อนนะแล้วอยากแบบ kickflip ข้ามของได้เลยอ่ะการที่เราจะวางขาอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะยากเลยนะแนะนำให้ไปดูช่องพี่ถาจอนสันก่อนนะคะก็คือที่พี่เมย์ไปสอนอันนั้นนะมันจะช่วยให้เราพื้นฐานแน่นมากขึ้นพอเราแน่นตรงนั้นแล้วเราค่อยมาปรับขาเพื่อจะข้ามของนะคะแต่ว่าถ้าเกิดแบบน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเริ่มฝึก kickflip แต่แบบขี้เกียจไปดูพื้นฐานนะอยากดูแบบ high เลยพี่ผมว่าผมทำได้นะคะก็สามารถดูคลิปพี่เมย์ได้เลยนะคะแล้วก็ไปประยุกต์ใช้กันเอานะคะเดี๋ยวลองไปดูการวางขากันเลยนะคะไปเลย เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูการวางขา kickflip แบบเลเวลสามแล้วกันอ่ะ <laughs> ก็คือเราจะวางขาหน้านะคะแบบนี้เลยค่ะเฉียงเฉียงแต่เราสะบัดไปตรงนี้เลยนะคะนี่เดี๋ยวพี่เมย์ทำรอยให้ดูนะว่าเราต้องสะบัดไปทางไหนอ่ะเราวัดระยะประมาณนี้เลยน็อตตัวนี้ชี้ไปตรงนี้ นี่นี่เลยค่ะเราพยายามปาดขึ้นไปตรงนี้เลยนะคะ kickflip มันต้องใช้แบบว่าข้อเท้าในการสะบัดนิดหนึ่งนะคะแนะนำให้ warm เท้าก่อนเล่นนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะคะต่อมานะคะเราวางขาอย่างนี้เฉียงๆอย่างนี้เลยแต่ว่าวางแบบเต็มๆเลยนะคะเฉียงให้แบบมุมเท้ามันปาดไปอย่างนี้ได้นะคะระวางแบบเต็มๆเลยต่อมาขาหลังนะคะขาหลังเราก็วางเหมือน ollie เลยค่ะวางแบบครึ่งฝ่าเท้าเลยนะคะเนี่ยเต็มแบบเต็มฝ่าเท้าที่สำคัญนะคะก็คือตัวเรายังต้องใช้ความรู้สึกนะคะคือขาหลังอะถีบแผ่นไปข้างหลังแล้วขาหน้าสะบัดไปการที่เราจะ kickflip ให้สวยได้นะคะเราต้องเกร็งขาหน้าใส่น้ำหนักไว้ที่ขาหน้างอตัวแป๊กแล้วก็ถีบเลย อันนี้ก็เฉงๆนิดนึง <laughs> คุณเหนื่อย <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพี่ไปใส่ภาพ slow ให้ดูแล้วกันเพื่อให้น้องๆเข้าใจมากขึ้นนะคะเพราะว่าพี่อ่ะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ <laughs> เดี๋ยวดูภาพ slow กันเลยค่ะ
มาค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรานำขาหน้ามาวางหลังน็อตเลยค่ะ โดยที่ขาหน้านะคะ วางเฉียงนิดหนึ่งนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ ถ้าให้เมย์แนะนำนะคะ ให้เราทำ mark จุดนะคะ ที่เราจะสะบัดนะ เพื่อให้เป็นจุดโฟกัสในการสะบัดนะคะ ต่อมานะคะ ขาหลังค่ะเหยียบไปเต็มๆเลยค่ะ คล้ายกับ ollie เลยนะคะ ใช้ครึ่งฝ่าเท้าวางแบบเต็มๆเลยค่ะ ส่วนตัวนะคะ ให้วางตัวเนี่ยชี้ตรงไปข้างหน้านะคะ ด้วยให้สายตาของเราเนี่ยมองไปตรงที่ของที่เราจะข้ามนะคะ ทุกอย่างให้มันเข้ากันนะคะ ให้เรารู้สึกว่าย่อและเรารู้สึกแบบมันถนัดไม่หลุดตัวนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้านิดหนึ่งในช่วงเวลาเราแปะค่ะ ที่สำคัญนะคะ ขาหน้าของเราค่ะ เราต้องเกร็งขาหน้านะคะ ใส่น้ำหนักไว้ที่ขาหน้านะคะ ย่อตัวเกร็งขาหน้าแป๊กและกระโดดค่ะ ถ้าอยากให้สวยนะคะ เราต้องย่อรับแผ่นนะคะ มันจะสวยมากขึ้นค่ะ เวลาเราจะฝึก ollie นะคะ เมย์แนะนำนะคะ ให้เราหัดไถนิดหนึ่งนะ แล้วก็ทำท่าค่ะ มันจะทำให้เราเป็นไวมากขึ้นนะคะ และไม่ต้องมาจูนเพิ่มนะคะ เราไถนะคะ ให้เราจัดเท้านะคะ โน้มตัวไปข้างหน้า เกร็งขาหน้านะคะ แป๊ก ปาด ลง อ่า ด้วยการย่อรับแผ่นนะคะ มันจะทำให้สวยมากขึ้นนะ ถ้า ollie นะคะ ถ้าเกิดเราฝึกบ่อยๆเนี่ย เราจะรู้จังหวะนะคะ เราแทบจะไม่ต้องแป๊กแรงเลยนะคะ แผ่นมันก็จะขึ้นสูงให้เรานะคะ แล้วเราเนี่ยจะข้ามของได้แล้วก็ลง step ได้เลยนะคะ ลองไปทำตามคำแนะนำที่พี่เมย์บอกไปนะคะ รับรองเลยค่ะว่าการ ollie ของน้องๆนะคะ จะสูงมากขึ้นค่ะเวลาที่เรานะคะจะข้ามของหรือลง step หรือลงพื้นที่ต่างระดับนะคะ ให้เราอะมองไปที่ข้างหน้านะคะ สายตามองไปที่ข้างหน้า แล้วเราก็ย่อ แป๊ก ปาด ย่อรับแผ่นนะคะ ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจนะคะ ลองไปดูตัวอย่างการข้ามของนะคะ ใน ไอ จี พี่เมย์ได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ดูภาพ slow ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามือใหม่หลายคนเนี่ยชอบผิดพลาดตรงไหนกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือไหล่เปิดไปด้านหลัง ถ้าเกิดเราเตะ kickflip แล้วไหล่เปิดไปด้านหลังมันจะเป็นยังไงนะคะรอดูค่ะ มันจะแบบกระโดดแผ่นหนีอ่ะ เออ แผ่นมันจะหนีไปกับตัวนะคะ จะเป็นประมาณนั้นนะ อีกแบบหนึ่งก็คือการ kickflip แบบตัวตรงไปทางนี้นะคะ ดูนะคะ ขาวางแบบ kickflip ปกติเลย แต่ว่าเตะแบบเตะแบบ มันจะไม่เข้าเท้าพอดี มันจะไม่ลงมาที่เท้านะคะอีกอันหนึ่งเตะ kickflip แบบปาดไม่หลุด เดี๋ยวมาดูนะคะ ลักษณะแผ่นก็คือเป็นการปาดแล้วมันก็จะทิ่มมาลงนี้ มันไม่ได้เป็นการปาดแล้วก็แบบม้วนกลับมาอย่างนี้เออ คือแผ่นมันจะทิ่มลงมาข้างล่างนะคะ อันนี้คือปาดแล้วไม่หลุดนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือแป๊กไม่แรงพอ ขาหลังไม่แป๊กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ขาหน้าวางแบบดีเลย แต่ว่า มันไม่แป๊กอะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ มันจะแบบ มันจะไม่หมุน มันจะไม่อะไรเลย มันเหมือนแบบว่าเราปัดเท้าทิ้งไปเฉยๆนะคะ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือแป๊กแรงแต่ว่าไม่สะบัดแผ่นอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ
Ollie.
เออ มันก็ขาย ollie เลย ทางที่ดีก็ไปทำแบบที่เมย์บอกนะคะ คือวางตัวแบบว่าพุ่งไปข้างหน้าทิ้งน้ำหนักไปที่ขาหน้านะคะ อันนั้นจะช่วยได้นะคะ ทุกคน แล้วก็พยายามเก็บไหล่อย่าให้ไหล่เปิดไปข้างหลังมากนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับน้องมือใหม่นะคะ ที่มักจะผิดพลาดกันนะคะเอาละค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับเมย์ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งติดตามให้กับเมย์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ อยากได้คลิปอะไร อยากให้พี่เมย์สอนอะไรเนี่ย ก็เมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี ร้านพี่เมย์กับ ไอ จี พี่เมย์ด้วยนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย